สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการ การเลี่ยมแบบ ใช้ฝาทึบครับ ฝาทึบนะครับ ฝาสีดำทึบ คือเจ้าของไม่ต้องการให้ให้คนอื่นเห็นว่าเป็นพระอะไรนะครับ เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ วิธีการนะครับ ก็แกนปกติ คือเขาสั่งแกนใสธรรมดานะครับแกนใสธรรมดา แต่ว่าขอให้เลี่ยมให้มันทึบนะครับ ขอให้เลี่ยมให้ทึบโดยใช้สีดำ วิธีการเดินน้ำยาจะค่อนข้างพิเศษ นะครับพิเศษกว่าการเลี่ยมทั่วๆไปนะครับเพราะว่า คือเราไม่สามารถจะมองเห็นได้ในเวลาเดินน้ำยานะ การเดินฝาหน้าเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับ ฝาหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ย คือเราจะ เราจะเดินฝั่งนี้นะครับเราจะหันขึ้นมาทางนี้ เพราะว่า มันมองไม่เห็นนะครับ มันมองไม่เห็น คือด้านหน้าเนี่ยเราเดินมันมันมันไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าเราจะหงาย ปกติเราเดินเราจะคว่ำลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยเราก็หงายขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นนะครับ เพื่อให้เราเห็นเวลาน้ำยาวิ่ง ฝั่งหน้านี่ไม่เท่าไหร่ครับฝั่งด้านหน้านี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าเราเห็นน้ำยาอยู่นะครับแต่ว่าเวลาเดินด้านหลังแล้วผมจะเดินให้ดูนะครับว่าเดินยังไงนะครับซึ่งต้องใช้ ทั้งสัญชาตญาณทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับ เหมือนคนตาบอดเดินนะครับอันนี้ก็ด้านหน้าไม่เท่าไหร่นะครับเราก็เดินปกติโดยการ หงายขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฉีดน้ำยาเลยนะครับ ผมค่อนข้างจะได้เลี่ยมลักษณะนี้บ่อยอยู่นะครับเพราะว่า เอาง่ายๆบางทีคนทางมุสลิมบางทีนะครับเขาก็เขาอยากห้อยพระแหละแต่ว่าเขา ไม่สามารถจะโชว์ได้นะครับ เขาก็จะเลี่ยมลักษณะนี้นะครับ คือโซนที่ผมอยู่ก็เป็นโซนพี่น้องมุสลิมเยอะอยู่นะครับ หรือบางคนก็เป็นพวกของขลังบางอย่างนะครับเครื่องรางบางอย่างที่ไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นก็มีนะครับ ก็มีเช่นกัน เหมือนว่าผมจะสลับหรือเปล่าไม่ทราบ เดี๋ยวนะครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับองค์นี้นะครับ เหมือนว่าผมจะเดินผิดฝานะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกัน ไม่ผิดครับไม่ผิด อ่าทีนี้ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปองค์นี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ต้องหาเอียงมุมเอียงอะไรเอานะครับ จินตนาการเอานะครับ จินตนาการเอา เพราะมันมองไม่เห็นนะครับมันมองไม่เห็น มันมืด คือเราเดินไปก่อนนะครับแล้วก็เวลาเราเข้าฝาอีกด้านหนึ่งเราก็ค่อยเล็งใหม่นะครับเราค่อยเล็งใหม่คือยังไงอันนี้มันก็ ไม่สามารถจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ นะครับ เอาแค่ว่าใกล้เคียงนิดนึงนะ เวลาเปิดบล็อกเปิดอะไรต่างๆผมก็จะเอากว้างนิดนึงนะครับ กันพลาด เวลาที่มันเอียงนะครับ คือเวลามันเอียงเนี่ยเราเราจะได้ มันจะได้ไม่เสียนะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเดินฝั่งนี้ก่อน แล้วทีนี้ค่อยมา เราค่อยมาไล่นะครับ เราค่อยมาไล่เอา <coughs> คือการการคือการเลี่ยมลักษณะนี้นะครับ <coughs> มันค่อนข้างที่จะต้องใช้ สัญชาตญาณด้วยนะครับสัญชาตญาณด้วยในการเดินน้ำยานะครับ อันนี้ทีนี้ผมจะเดินฝาหลังนะครับฝาหลังก็ประกบเลยนะครับ พอประกบเสร็จเราก็ต้องเราเล็งนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมจะต้องใช้แสงไฟด้านนอกนะครับ เราก็เล็งนะครับ คือเล็งให้มันตรงกับด้านหน้านะครับเราไม่ต้องไปสนใจข้างในละทีนี้ไม่ต้องไปสนใจข้างในนะครับดูข้างนอกอย่างเดียวนะครับ ดูข้างนอกอย่างเดียวว่ามันตรงหรือยังนะ ดูด้านนอกนะครับ อ่าผมคิดว่าตรงนะครับทีนี้ผมคิดว่าตรงแล้วนะครับ ผมคิดว่าตรงแล้ว <coughs> ทีนี้ในการเดินนะครับในการเดินน้ำยา <coughs> ช่วงนี้ช่วงที่เดินด้านนี้นะครับ เราไม่เห็นแน่นอนว่าน้ำยามันวิ่งยังไงอะไรไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นแน่นอนก็ใช้ ใช้วิธีการสัมผัสนะครับใช้วิธีการใช้สัญชาตญาณนะครับ โดยที่ผมจะเอามือเอามือแบบว่าแตะอยู่ในขอบนะครับ อยู่ในขอบลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ การฉีดน้ำยานะครับผมก็จะฉีดไปนะครับฉีดไปเลยนะครับ ฉีดเหมือนเราเดินปกตินะครับ ฉีดไปจนกว่าเราจะรู้สึกว่า น้ำยา นะครับน้ำยาโดนมือเราแล้วนะครับน้ำยาโดนมือผมแล้วนะครับ เมื่อน้ำยาโดนมือเสร็จนะเราก็ทำเราก็ทำการบีบเลยนะครับ เราก็บีบลงนะครับ บีบลงเลย แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ โดยที่ โดยที่เรา ใช้ สัมผัสเอานะครับสัมผัสว่าน้ำยามัน มันล้นมาโดนมือเราหรือยังนะครับ น้ำยาล้นโดนมือเราหรือยังถ้ามันล้นโดนมือก็แสดงว่าน้ำยามันมาถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ อันต่อไปนะครับอีกอันนึงเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ ก็เราก็ใช้วิธีการเล็งเอานะครับ เล็งเอาว่า มันตรงกันหรือไม่ตรงกันยังไงนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถจะเห็นได้ เวลาเล็งนะครับเราเล็งได้เฉพาะ เล็งได้เฉพาะด้านนอกนะครับส่วนด้านในเราเล็งไม่ได้ เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับ นะครับ อันนี้เล็งแล้วคิดว่า คิดว่า เอ่อคิดว่าตรงแล้วนะครับ ก็เดินน้ำยาปกติ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมคือ ใช้ สัญชาตญาณนะครับบวกกับสัมผัส นะครับจุดตรงใดที่มันใกล้ที่สุดลักษณะนี้นะครับ คือผมจะเอามือนั้นแตะไว้ตรงขอบนะครับ ตรงขอบ ขอบที่มันใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยาไปเลยนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำยามันโดนมือเราแล้วนะครับมันล้นมาทางมือเราแล้วเนี่ย ก็ สันนิษฐานเอาเลยนะครับว่ามันเต็มนะครับ มันเต็มนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นนี่ครับใช่ไหมครับ เราไม่เห็นนะครับ เราไม่เห็นเลยว่าน้ำยามัน มันวิ่งไปอะไรยังไงนะครับเราก็อาศัยว่ามันล้นหรือยังแค่นั้นแหละครับ เนี่ยนะครับก็เรียบร้อยนะครับโดนมือ เนี่ยเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย อันนี้คือการเดินน้ำยาของ การเลี่ยมแบบให้มันมืดนะครับ ให้มันมืดให้มองไม่เห็นนะครับด้านหน้าด้านหลัง นี่ก็เป็นสูตรนิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาแบ่งปันกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ